สวัสดี วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ตื่นเช้ามาเรามาตรวจสอบ พบต้นไม้หัก ใบหายหมด มีโจรมาขโมยดูครับ หักหมดเลย โจรบ้านไหนไม่รู้มาขโมย ใบเอาไปหมดเลย ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็โดนด้วย หักไปหมดเลย โอ้ย เช้าวันที่ สิบเอ็ด เมษา